การเปิด TikTok ไม่ได้เปิดมาเพื่อให้ใครมานั่งฟาดฉัน แต่ฉันฟาดทุกคนมีหัว กูขี่ให้ ไม่มีไม่มีไม่มีไม่รู้จักการเมืองไม่สนใจการเมืองแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน passion เพราะว่า passion ของเราคือมีเฉพาะกีฬาเราเป็นนักกีฬาทีมชาติ การเปลี่ยนแปลงสังคมประเทศชาติ บ้านเมืองแม้กระทั่ง motherland ของเราหรือใดๆก็ตามแต่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆด้วยการไปเปลี่ยนกฎหมายเขียนกฎหมายแก้มันสมัยอะไรที่มันล้าหลังจับพลิกและเปลี่ยนด้วยมือของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่คือสิ่งที่เราคิด การเปิด TikTok ไม่ได้เปิดมาเพื่อให้ใครมานั่งฟาดฉันแต่ฉันฟาดทุกคนมีหัวไม่มีหัวมีตัวไม่มีตัวมีติ่นไม่มีติ่นกูฟาดหมดรถทัวร์ทุกคันของเสื้อส้มฉันคว่ำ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 จนสวชุดอาจารย์หมอพรทิพย์ชนะอ่ะจงใช้ชื่อฉันว่า อินฟลูเอนเซอร์และ TikToker ชื่อดังคนหนึ่ง <laughs> เกิดพะเยาเรียนที่พะเยาจนจบมัธยมปลายแล้วก็เป็นนักกีฬาทีมชาติตั้งแต่สมัยที่อยู่มัธยมปลาย อ่าแล้วก็เป็นนักกีฬาทีมชาติจักรยานแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในแวดวงกีฬามาโดยตลอดเลยเพราะกิจกรรมในต่างจังหวัดอ่ะมันจะไม่มีอะไรมากนอกจากการที่เล่นกีฬาแล้วก็จะมีโอกาสติดทีมชาติและในที่สุดก็มาติดทีมชาติตอนประมาณอยู่ชั้นม ห้า ม หก ประมาณนั้นนะคะก็คือเป็นนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทย ก็ติดทีมชาติก็ไปเอเชียแชมเปี้ยนชิพที่มาเลเซียแล้วก็ จากนั้นก็ไป เอเชียนเกมที่ประเทศญี่ปุ่นฮิโรชิมานักกีฬาทีมชาติสมัยนั้นก็ยังมีสอนสวรรค์ผู้พิจิตรไปว่ายน้ำเป็นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะวางมวยวางมืออย่างเงี้ยแล้วก็พวกนักมวยก็จะเป็นสมรักคำสิงห์ประมาณนี้รุ่นเดียวกันก็คือจะเป็นรุ่นนักกีฬาทีมชาติแรงเดียวกันรุ่นเดียวกันเป็นครั้งสุดท้ายของสมรักก็จะฮิโรชิมาก็จะเป็นฮิโรชิมานี่แหละเอเชียนเกมฮิโรชิมาครั้งที่สิบสองตอนนั้นปีสามหกนายกชื่อนายชวนสมัยนายชวนเป็นนายกครั้งที่หนึ่งอ่ะ feel ในการที่ว่าเออเราควรจะต้องไปทำข่าวที่ไหนต้องสมัครงานอย่างไรเนี่ยเราก็จะไปได้ในช่วงการฝึกงานก็ไปทำงานตั้งแต่ก่อนจะเรียนจบแล้วคือปีสามเจ็ด สามแปดก็ไปเป็นนักข่าวไทยไฟแนนเชียล สำนักข่าวไทยไฟแนนเชียลจะอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ตรงแถวแถวหมู่บ้านศรีวราตรงนี้ก็จะเป็นสำนักข่าวที่มันเป็นแบบเรื่องหุ้นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องไฟแนนซ์เรื่อง financial เรื่องเศรษฐกิจการเมืองแล้วเราก็ไปจำอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลในปีนั้นรัฐบาลปีนั้นก็จะเป็นช่วงรัฐบาล บรรหารศิลปอาชาสามเจ็ดแล้วก็ต่อเนื่องบรรหารก็จะเป็นชวลิตยงใจยุทธช่วงนั้นพอดี มันเป็น feel ที่เราต้องเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์แล้วเราก็จะต้องแบบการเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ก็คือแบบมันยังเป็นยุคสมัยที่การแข่งขันที่จะต้องเจอกันบนแผงอะพาดหัวเอ่ยการ exclusive ข่าวเอ่ยการเจอแหล่งข่าวที่จะต้องได้ exclusive ข่าวเอ่ยอย่างเงี้ยเธอเข้าใจคำว่าสังคมแบบบูลลี่ไหมคือเราไม่รู้จักคำว่าบูลลี่อะแต่จริงๆเราอะถูกบูลลี่ตั้งแต่นานแล้วว่าว่าอีบูลลี่ก็คือมันเหมือนกับว่ามึงถามวงแตกอะมันจะทำให้นักข่าวเขาไม่ได้ข่าวอะแต่เราไม่เข้าใจคำว่าถามวงแตกถ้าเราไม่ถามเนี่ยก็แปลว่าเราเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้สำเร็จแล้วความเขินความอายความอะไรต่างๆเรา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 จะต้องเก็บมิดชิดมากเลยอะแต่ขณะเดียวกันเราจะต้องแสดงความเป็นมืออาชีพอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยฝึกในการเป็นนักข่าวแล้วก็ feel แบบเหมือนแบบ ตัวเฟี้ยวอะตัวจี๊ดของสังคมนักข่าวทำเนียบเนี่ยมาตั้งแต่สมัยอายุยี่สิบแล้ว เราไปปี สี่สิบ เรารับผิดชอบถือไมค์ประกบ นายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตซึ่งเป็นช่วงสองปีพลเอกชวลิตที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะมากอย่างเช่นค่าเงินบาทอย่างเช่นวิกฤตเศรษฐกิจอย่างเช่นวิกฤตการเมืองอย่างเช่นอะไรเงี้ยเราเป็นนักข่าวที่จะต้องตามนายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตชนิดที่ตกขบวนไม่ได้ feel สมัยก่อนจะเป็นแบบนั้นช่องเจ็ดเนี่ยคู่แข่งฉันเลยช่องสามเนี่ยคู่แข่งฉันเลยคือตกขบวนไม่ได้ถ้าตกขบวนปุ๊บไม่มีดับเทปด้วยเพื่อนไม่ให้ดับนะจ๊ะเพราะว่าแข่งกันอยู่อ่ามันสร้างตัวตนความเป็นมัลลิกามาที่ ไอ ที วี นั่นแหละ เราจึงตกผลึกค่อนข้างเร็วปกติไม่ได้สนใจการเมืองเห็นนักการเมืองแล้วยี้ แล้วก็จริงๆเนี่ยระหว่างที่ทำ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 ไอทีวีอยู่เนี่ยมีอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งอ่ะมาชวนตั้งแต่ต้นเลยว่าไปลงเลือกตั้งที่พะเยาไหมมันก็มันก็เป็นประเด็นที่เราทำให้เราจุดประกายว่า ทำไมเขามาชวนเราวะอันนี้ข้อที่หนึ่งละเราค่อนข้างตกผลึกว่าอ๋อมันก็ทำอย่างนี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้ทำอย่างนี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้พอเราโตขึ้นก็มีความรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันยังสามารถที่จะมีอะไร challenge มากกว่านี้ไม่ใช่เพียงแค่การถือไมค์ไฟสองหน้าแล้วก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์แก้ได้ทีละเรื่องตอนนั้นเราทำโปรแกรมร่วมมือร่วมใจ ไอ ที วี อ่ะเราเป็นโปรโมเตอร์ในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องช่วยชาวบ้านช่วยคนอ่ะ เพราะฉะนั้นเราช่วยได้ทีละเคสอ่ะพอเราทำไปสักพักหนึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าการแก้ทีละประเด็นการจัดการสังคมทีละเคส โดยไปแบบนี้เราไม่มีแรงขนาดนั้นหรอกในที่สุดฉันก็มีความรู้สึกว่าอ๋อ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและใหญ่ที่สุด ที่เรายังไม่ได้ทำและ challenge มากนั่นคือการเมือง ได้ทำงาน feel เหมือนเหมือนรัฐมนตรีอ่ะสามกระทรวงเลย feel แบบอะไรเงี้ยนะคะการเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีคือสิ่งที่รัฐมนตรีไม่ปรึกษาเราก็เราก็ทำไม่ได้นะแต่ขณะเดียวกันเราเป็น feel เหมือนผู้ช่วยรัฐมนตรีอ่ะเพราะฉะนั้นแต่ละท่านเป็นพี่ๆเราที่เขาไว้วางใจเราท่านแรกเลขาเราเจ้านายที่ที่ที่เป็นเลขารัฐมนตรีวัฒนธรรมก็คุณธีระสลักเพชรซึ่งเขาเป็นคนดีมากอ่ะขณะเดียวกันคนที่สองที่เราเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีให้ก็คือคุณจุติไกรฤกษ์ซึ่งเขาเป็นคนเก่งและคนดีและมี passion ในการดำเนินชีวิตและเป็นคนสุจริตมากเลยอ่ะและเป็นคนที่แบบ เร็วและคล่องแคล่วอ่ะเราได้เรียนรู้จากเขาแล้วเราได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างครบเครื่องอ่ะพอมาเป็นคุณจุรินทร์เนี่ยก็จะเป็น feel ที่เขาจะต้องรับผิดชอบเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรที่แทนหน้าที่เขาอ่ะเยอะมากอ่ะโดยเฉพาะงานกลไกต่างๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็น feel ที่เราอ่ะได้ทำงานบริหารระดับต้นของประเทศ ได้อย่างครบครัน โอ้ยกูไม่ได้อยากจะสอบได้หรอกค่ะและกูก็ไม่ได้อยากจะไปสอบเป็นสสหรอกค่ะดรคะพูดตรงๆเลยนะคะทำไม ใน TikTok จึงดูแก่กว่าตัวจริง เป็นช่วง influ กำลังบูมแล้วเราเป็นเป็นคนอันดับต้นๆของการเป็น influ ทางด้านการเมืองทางด้านกฎหมายทางด้านวิเคราะห์ทางด้านต่อต้านคนที่จะแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองมันก็เลยกลายเป็นใน TikTok เนี่ยเราก็กลายเป็นคนที่ feel ต้นๆในการจับเรื่องนี้แล้วก็มาเป็น affiliate หรือว่าเป็นนายหน้าใน TikTok เธอจะสังเกตว่าเวลาเข้าไปในไลฟ์สดดร.มัลลิกาหรือว่าเข้าไปในคลิปมัลลิกาแต่แต่ละที่ น้อยมากที่จะมีคนเข้ามาบูลลี่หรือว่าเข้ามาด่า สมัยก่อนนี่เต็มเลยฟูฟูฟูเสื้อแดงเสื้อส้มเข้ามาด่าเต็มเลยปัจจุบันทั้งแดงทั้งส้มมานั่งดูดร.มัลลิกาโมเดลนี้มันเกิดขึ้นจากความ ความดีไซน์ของคุณณัฐพลมหาสุขซึ่งเขารู้ว่าเราอะไปทำธุรกิจอย่างเดียวไม่ได้เพราะเรามี feel ความเป็นตัวเองสูงเขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นแม่ค้าอย่างเดียวไม่ได้เขารู้ว่าเราเนี่ยไปนั่งบริหารธุรกิจให้เขาอย่างเดียวก็ไม่ได้ เขารู้ว่าเราเนี่ยมีความสุขกับการที่ว่าได้แบ่งปันสังคมมีความสุขกับการที่ว่าได้ได้ได้ใช้ศักยภาพ และเขาก็บอกว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นเลยในการที่เราเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบคนอื่นเป็นเราจงเป็นแบบที่เราเป็น คนอื่นจะทำแบบเราไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่มี database แบบเรา จะกลับหรือไม่กลับเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตเราจะไม่พูดอะไรเป็นลักษณะของ commitment มัดปาก เอ็ม โอ ยู นะคะฉันคิดว่า ฉันเป็น influ และฉันเป็นประโยชน์ต่อสังคมแต่ขณะเดียวกันสังคมนี้ก็ ให้ประโยชน์กับฉันโดยการที่เขาก็ตอบแทนฉันโดยการซื้อของฉันแล้วเวลาเขาเอาของไปใช้ดีอีกมันก็เลยกลายเป็นมีลูกค้าผูกขาดประจำมีลูกค้าขาประจำที่ที่ที่ หมุนเวียนเปลี่ยนมาซื้อของเขาไม่ได้ซื้อเพราะว่าเขาอยากจะสนับสนุนแต่ปรากฏเขากลายเป็นลูกค้าที่ซื้อสกินแคร์เพราะของมันดีทำไมมันดีเพราะเราเป็นมัลลิกาเราทำของแย่ไม่ได้เราหวือหวาอย่างเดียวไม่ได้เราขายของปุ๊บมันต้องได้ผลิตต่อเรื่อยๆ something ประมาณนี้